เริ่มปลายปีกับทริปนี้นะครับ ดูยอยักษ์ ที่ทะเลน้อย ทะเลสาบพัทลุงนะครับ เดินทางโดยสายการบินแอร์เอเชีย ถึงสงขลาแล้วนะครับ หาดใหญ่ นะครับ ก็ขับรถไปต่อที่พัทลุงเลยนะครับ เป็นทริปสั้นๆนะฮะ แค่ประมาณ สองวันหนึ่งคืนนะครับ สะดวกแบบนี้นะครับ ขับรถมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะมาถึงสะพานเอกชัยนะครับผม เป็นสะพานที่ ยอดยาวมากนะครับ บรรยากาศทะเลน้อยครับ จังหวัดพัทลุง ทริปนี้นะครับก็เที่ยวคนเดียวนะครับ เช่นเคย เป็นการ สนับสนุนในการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ส่งชุมชนที่พักของผมนะครับ นั่นก็คือโฮมสเตย์ลุงสนั่นนั่นเองครับ น่ารักมาก บรรยากาศชิลมาก ตอนเย็นลุงสนั่นพาผมไปเที่ยวที่นี่เลยครับผม นี่ไปดูยอตอนเย็นก่อนนะครับ
บรรยากาศยามเย็นนะครับ
แต่ในทะเลสาบตรงนี้ลมก็ไม่แรงเท่าไหร่เพราะมันเพราะมันอยู่กว้างมันอยู่ระหว่างอันดามันกับทะเลอ่าวไทย
ทะเลสาบพัทลุง เป็นตลาดน้ำจืด
วันนี้ก็ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลงเดี๋ยวจะไปย้อนกลับไปครับไปคลองหน่อยนึง
Exclusive ขนาดไหนนะครับ วันนี้มาคนเดียว มาเที่ยวคนเดียวนะครับ คุณลุงก็พาออกมาดูบรรยากาศยามเย็นนะครับ
นี่เนี่ยเห็นไหมลุงเจ็ดสิบเจ็ดปีเนี่ยยังเที่ยว วกวักวักอยู่กับลูกๆอ่ะ
นี่ <laughs> ลูก
นู่นพวกนี้อามเราเราจะไปด้านนู้นเลยนะนู่น
ครับ
ที่มันเห็นตะคุ่มตะคุ่มอยู่นู้นล่ะ
อ๋อ
ส่วนที่มันตะลุกหลักไว้มีอย่างเดียวในโลกที่เราจะสามารถเห็น มันนี่คือการจากธรรมชาติ
อ๋อ ภาษาอังกฤษอีกทีครับลุง
นะ
อะไรนะ เมื่อกี้ลุง
Highlight Story Unseen
Highlight Story Unseen
เออ story เนี่ยคือมันเป็นเรื่องราวที่เราจะ
in the world of พัทลุง
เล่า เออ ถ้าเล่าเรื่องราวของพัทลุงไฮไลท์เป็นมันเป็น ภาพที่สนุก
Highlight Highlight
เฮ้ยมันไปถ่ายที่ไหนว่ากูไม่ได้ไปกับมึงด้วยเนี่ยมันด่ากันแล้วเนี่ยเมื่อกี้ด่ากันมาแล้ว น้อง
จริงเหรอ
อะไร น้องน้องแจ๊ดเขาโทรมาแล้ว ลุงนันหนูโดนด่าอีกแล้วนะทำไมอ่ะเขาบอกเห็นภาพแล้วก็อยากมา
อ๋อ
อ๋อก็บอกว่าเนี่ยมึงไม่ไม่พากูมาเป็นนักเที่ยวเนี่ยนักเที่ยวก็มากันสองคนเองอ่ะ
มากับคุณลุงสนั่นนะครับ ผมพักอยู่ที่
และเป็นสาวที่โดดเดี่ยวเดียวดาย
โฮมสเตย์ของลุงนะครับ ลุงสนั่น แล้วก็ลุงสนั่นจะเป็นผู้นำเที่ยวตลอดทั้งทริปนี้นะครับ
เอาเลยน้องครับนี่เราจะเวียนที่ยอนี้นะครับก็เรียกว่ายอปากอ่าวคลองปากปลักครับ
ทะเลน้อยพัทลุง
ลุงจะแนะนำแต่ก่อนหลังจากไหน
ด้านหน้าเราจะเวียนยอตรงนี้นะครับ
จะเวียนนิดหน่อยครับ
เวียนยอเวียนยอ
เป็นออเดิร์ฟหน่อยนิดหน่อยนี่
เป็นออเดอร์ออเดอร์ เวียนยอเวียนยอ โอ้
อ่านี่นี่
ให้เวียนยอนิดนึงนะครับผม โอ้ มาช่วงนี้นะครับสวยมาก อยากให้ทุกคนได้มานะครับ การล้อมนะฮะ สังเกตเห็นทุ่นลอย เสร็จแล้วเขาก็จะล้อมปลา สักพักเดี๋ยวปลาก็จะติดตรงตัวนี้ใช่ไหมฮะ
เออมันติดตรงล้อมเนี่ย
อ๋อครับ เกษตรวิถีชาวบ้านจริงๆนะฮะ
แล้วด้านซ้ายมือเนี่ยเนี่ยโอ้เนี่ยคุณลุงสร้างจระเข้ไปตัวกี่สิบปีนี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ที่ตรงอยู่
ประมงครับ นี่เหรอครับ
นั่นนั่นรูปจระเข้คุณลุงสร้างไว้เองนะ
อืม
เนี่ยตัวขนาดนี้จระเข้ในในในคลองตัวกันเขาเรียกว่าตาขุนดำในเรือนี่ก็เรือตาขุนดำเมื่อก่อนแกเป็นคนแกไม่ตายก็กลายเป็นจระเข้ ในประวัติตำนานน่ะเนาะ
พอเสร็จแล้วนะครับ เรากลับมาที่บ้านพักนะครับ ลุงสนั่นก็จะมีการบรีฟ ให้ฟังก่อนนะว่าพรุ่งนี้เราจะไปดูยอตรงไหนอะไรยังไงนะฮะ จุดไฮไลท์จุดไหนที่สำคัญ ซึ่งลุงเองเนี่ยเป็นเหมือนเสมือนเป็นผู้บุกบุกเบิกมาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ ในการ ดู ชมยอนะครับ ทะเลสาบทะเลน้อยอือฮึ ก็ได้เวลาอาหารเย็นแล้วนะครับผม วิถีชาวบ้านง่ายๆครับ สังเกตนะครับ โอ้โห ทุกอย่างยังเป็นชามสังกะสีนะฮะ อร่อยมากด้วยนะครับ ฝีมือคุณป้านะครับ เมนูโปรดของผมเลยครับ นี่เลยแกงเหลืองนะครับ ก็ขอทิ้งบรรยากาศวันแรกไปเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็มีบรรยากาศช่วงเช้าให้ดูกันนะครับ เป็นน้ำจิ้มนะครับผม เจอกันพรุ่งนี้ครับ